สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ ฮันวากันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ ทุกคนจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมมีแต่ตัวสีชมพู เพราะวันนี้เราจะมาทำสีชมพูหนึ่งวันกันนะคะ เย้เย้เย้ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเอ้ยแต่รถเราเป็นสีชมพูนะคะ ขับได้เนาะ ถ้างั้นเราต้องขับที่มีแต่ของสีชมพูนะสิ ไปไหนดีอะทุกคนที่มีสีชมพูอะ อืม ไปไหนดีขับรถเล่นดีกว่านะคะ อือหือ ดูรถเราก่อนนะคะทุกคนเฮ้ยแต่แต่ที่บินเรายังไม่เป็นสีชมพูทุกคน ที่บินเราต้องเป็นสีชมพูด้วย เดี๋ยวทำที่พ่นก่อนกันละกันเนาะ นั่งเลย เลือกสีไอพ่นเลยนะ เอาเป็นสีชมพูกันแล้วกัน นี่ไงทุกคนเห็นไหมไอพ่นเนี่ย ตรงข้างล่างเขาก็เป็นสีชมพูแล้ว โอเคค่ะทุกคน เราก็ต้องเป็นตัวแจ็คแพทบ้างนะคะ ตัวที่บินนะ พูดผิด ก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็เลือกสีเหมือนเดิม ทีมนี้นะคะ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า เราดูจากพี่ปอนะ เออ เอาเป็นแจ็คแพทอย่างเดียวก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเนอะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ จะไปหา ของสีชมพูกันนะคะ เดี๋ยวอีกสอง ถ้า อีกสองหมื่นซับนะคะ เราจะเปิดหน้าเนอะ โอเค โอ้ย คิดไม่ออกเลยว่าจะไปไหนดีอะ พามาสวนสนุก โอเคไหมทุกคน มาสวนสนุกดีกว่า ไม่รู้ว่า อ๋อ อันนี้ไงเป็นสีชมพู ชิงช้าสวรรค์เนี่ย เป็นสีชมพู ไปเล่นกันดีกว่า โอเค กระโดดเข้าไป กระโดดเข้าไปได้ กระโดดเข้าไป ฉันนั่งได้ปะเนี่ย โอเค ฉันต้องเอามุมใหญ่ๆหน่อย เออ ประมาณนี้แหละ ดี ดูสิทุกคน เอาใหม่นะคะ โอเคค่ะทุกคน โอ้โห สวยมากเลยวิวอะ วิวสวยมาก โอเคค่ะทุกคนเราก็ต้องลงไปกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราก็ต้องไปเล่นอะไรต่อดีอะ นี่ไงทุกคนแก้วถ้วยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยคนนี้เขานั่งตรงอะไรอะ งง มา นั่งไปเลย เอาเอาเอา มันบั๊กนะคะเกิดอาการบั๊กเนอะไม่เป็นไรนะคะหรืออาจจะเป็นเพราะเราถ่ายคลิปอยู่ ก็ได้นะเพราะเราใช้แอปตัดต่อนะคะ คนอันนี้น่าจะเป็นสีแดงนะคะ เออขอมีคนขอสีชมพูมาเยอะมากแต่ ทุกคนอ่อนให้หนูหน่อยได้ไหมคะ นะ อ่ะเอาสีแดง สีแดงกับสีชมพูกันละกันเนาะ โอ้ยฉันจะนั่งได้ไหมเนี่ย ฉันอยากนั่งอ่ะทุกคน ต้องไป หา เครื่องเหรอ ไม่อยากเล่นน่ะ ทำไงอ่ะทุกคน อ่าได้แล้ว เย้จะได้เล่นแล้วค่ะ อ่อนให้เหนือหน่อยนะ เหนือนั่งตัดคลิปมาทั้งวัน อือทุกคนมันแบบมุมกับด้านมากเลยอะ ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้ ทุกคนยังไม่รู้นะคะว่าเรามี TikTok เนอะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะคะ ไม่รู้จักหรอกว่าลิงก์คืออะไร อุ้ย เสียงกรี๊ดนี่แบบน่ารำคาญมากเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็เริ่มธุรกิจกันเลยเนาะ ธุรกิจนี้ก็ต้อง เป็นการฆ่าคนนะคะ เย้ โอเคค่ะทุกคน ก่อนอื่นเนอะเราต้องไปที่ยาโกซ่าสีดำ แล้วก็กดปิดยาโกซ่าเลย กดปิดเลย กดปิดเลยนะคะทุกคน เอ้ายังไม่ปิดเลยเหรอ กดปิดเสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคน เราก็ต้องมาเตรียมรอคนฆ่านะคะ โอเคค่ะ เตรียมรอคนฆ่านะ โอเคค่ะ คนนี้ก็จะเป็นคนฆ่านะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปจากเสื้อสีดำเนาะ ก็ไปหยิบปืนเลยจ้า เป็นคนฆ่านะ เดี๋ยวเราก็มาทำสีน้ำเงินกันต่อเลย โอเคค่ะ โอเคค่ะทุกคน เราก็ไปทำสีน้ำเงินกันต่อนะคะ โอเคค่ะ ไปทำสีน้ำเงินกันต่อ อ่า วันแต่รถของผู้ชายก็เป็นสีน้ำเงินนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาใช้สีน้ำเงินกันดีกว่าค่ะ เราก็จะไปขับรถซิ่งกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน ขับรถซิ่งเนอะพอเข้าใจนะคะ ไปขับรถซิ่งกันดีกว่าค่ะ โอ้โห ทุกคนดูดิ รถกระเด็นไปนู้น แล้วก็หันไป ทุกคนสนุกจริงๆ อ่ะ วาบรถนะ ต้องปิดทุกอย่างในเกมนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปแว้นกันต่อนะ แต่แค่แผนสาวน้อยคนนั้นก่อนนะคะ ไป วันวันลง ลง ขับรถตรงซ้ายนี่มันแบบสนุกจริงๆ เอาให้รถพังเลยค่ะ เอาให้รถพังเลย ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะ หืมหืมหืมอ่า โอเคค่ะ เล่นรถกันเสร็จแล้วเหนื่อยกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินกันดีกว่าค่ะ เย้เย้เย้โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาของกินนะคะ ที่มีแต่สีน้ำเงิน หายากจริงๆนะคะ เตะหมาได้ไหมเนี่ย หมาแกออกไปแกเป็นสีน้ำบา เอ้ย น้ำตาล โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะหาของกินสีน้ำเงินกันเลย อันนี้ก็จะเป็นคลิปสอนด้วยเหมือนกันค่ะ สอนกินอาหารเนอะเหมือน ก็อื่นกดมาหน้านี้กันนะคะ กดที่ สี่ขีดสามขีดเนอะกดตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กด item นะคะ กด table เลย ทุกคนต้องมานั่งตรงโต๊ะนะคะ หาสีน้ำเงินก่อนดีกว่า นี่ไงทุกคนต้องเป็นสีน้ำเงินเปลี่ยนสีแค่นี้เอง โอเคค่ะทุกคน มากินกันดีกว่า เฮ้ยอย่าถือปืน โอเคค่ะ กินของแต่สีน้ำเงินนะคะ ไม่ต้องกินเค้กน้ำเงินหน่อยนะคะทุกคน กินหน่อยนะ คะ กินอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำนะคะ โอเคค่ะ อาบน้ำกันเลยนะคะ อืม มา อาบน้ำเลย
จิ้ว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 มายิงกันเร็วเจิบอ่ะเจิบเจิบนี่ฉันต้องเอาชีวิตรอดจากที่นี่ให้ได้นะครับเจิบฉันพูดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีมีคนดู มีคนเล่นเกม Roblox อยู่นะคะ มันก็เสียงดังหน่อยเลย
นี่ เราไม่ได้เล่นด่านเอาชีวิตรอดกันนะ วันนี้เรามาทำความสะอาดกันนะครับ ซึ่งเออเราลืมชื่อ
เดี๋ยวเราไปเล่นตรงอื่นกันดีกว่า
map ไปแล้วอะชื่ออะไรก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ทุกคน
พี่เราเล่นเกม Roblox อยู่เนอะ
ซึ่งเราต้องมาทำความสะอาดนะครับ นี่เห็นไหมสิ่งสกปรกพวกนี้ดู
โอเคค่ะทุกคน
ล้างรถก่อน
เดี๋ยวเราก็
เคลียร์นะครับ cleaning เจิบเจิบช่วยกันเร็วพวกเรานี่
เมื่อกี้ขออภัยจริงๆนะคะ
ให้มันสะอาดนะครับ
แล้วก็เปลี่ยนชุดสีน้ำเงินเลย
เคลียร์สิ่งสกปรกให้หมดออกไป
อืมอ่ะ
แล้วน้ำก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เป็นแรงดันน้ำเจิบเจิบเจิบนี่
ไม่เอาสีไม่เอาสีตรงนี้
เริ่มสะอาดยังนี่ยังไม่เห็นหน้ากระจกนะ
แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินเลยนะคะ
อ่ะพอหมดแล้ว เราต้องมาเติมน้ำ
นี่ค่ะทุกคน
เปรียบดังคล้ายๆสงกรานต์ยังไงก็ไม่รู้เลยพวกเรา
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปย้อมสีผมกันดีกว่าค่ะ
หมีดิ
เฮ้ยแต่รถเรา
หมีดำหมดเลยพวกเราโอ้ไม่เติมน้ำก่อนเดี๋ยวมันเติมยังไงกด
ทำไงดีอ่ะทุกคน อ๋อนึกออกแล้วนี่
E เหรอเจิบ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 อ๋อนี่ไง
ขโมยนะคะ ขโมยจักรยานของบ้านนี้นะ
กด E ค้างนะครับ มาเติมในแม่น้ำตรงนี้
โอเคค่ะไป ย้อมสีผมกันเลย
ตรงทะเลนะครับ โอเคไปแล้วก็ไปทำความสะอาดต่ออ๋อ get แล้วเข้าใจแล้วง่ายๆ easy นะครับ นี่ ฉีดฉีด โอ้โหดูดิฉีดกันใหญ่เลยพวกเราเพิ่มเพิ่ม
ไปเลยค่ะ ที่ทุกคนยังไม่รู้นะคะ ร้านทำผมอยู่ไหนนี่ตามมามาเลย
ตรงหน้ากระจกก่อนโอเคมีรถตำรวจ
ไปทางนี้นะคะ ร้านทำสีผมเนอะ โอเคค่ะทุกคน หรือมันไม่มีนะคะ ถ้าใครดูจนจบนะ เราก็ต้องมาเปิดร้านเองนะคะ สร้างร้านเอง ถ้าถึงหนึ่งหมื่นซับแล้วนะคะ หนึ่งหมื่นวิวแล้วนะคะ เราก็จะมาแจกไปดู จะแจกบ้านนะคะในเกมซากุระนะคะ โอเคค่ะทุกคนมาย้อมสีผมกันเลย ย้อมเองทำเองหมดนะคะ อุ้ย โอเคค่ะ กด ต้องเป็นสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะทุกคนนี่ เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้วถ้างั้นเราก็จะ ไปไหนดีนะ เอ่มวัดไปเลยดีกว่าค่ะทุกคน ที่เราจะไปก็คือที่ทะเลนั่นเอง โอ้โห สวยมากเลย ที่ทะเล มาว่ายน้ำเล่นดีกว่า น้ำก็จะเป็นสีฟ้าก็ดีนะคะ
จิ้ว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 มายิงกันเร็วเจิบอ่ะเจิบเจิบดีฉันต้องเอาชีวิตรอดจากที่นี่ให้ได้นะครับเจิบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราไม่ได้เล่นด่านเอาชีวิตรอดกันนะวันนี้เรามาทำความสะอาดกันนะครับซึ่งเออเราลืมชื่อแมปไปแล้วอะชื่ออะไรก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับทุกคนซึ่งเราต้องมาทำความสะอาดนะครับนี่เห็นไหมสิ่งสกปรกพวกนี้ดูล้างรถก่อน
โอเคค่ะทุกคน
เคลียร์นะครับเคลียร์นิ่งเจิบเจิบช่วยกันเร็วพวกเรานี่
เฮ้ยทุกคนเกือบลืมไปเลยอย่าลืมเปลี่ยนสีไอพ่นให้เป็นสีฟ้านะคะ
ให้มันสะอาดนะครับ เคลียร์สิ่งสกปรกให้หมดออกไป
เหมือนเดิมเลยเนอะ
แล้วน้ำก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับเป็นแรงดันน้ำเจิบเจิบเจิบนี่เริ่มสะอาดยังนี่เดี๋ยวไม่เห็นหน้ากระจกนะปึ๊บ
เฮ้ยกดผิด โอเคค่ะทุกคน
อ่ะพอหมดแล้วเราต้องมาเติมน้ำ
อ่า
เดี๋ยวนะคล้ายๆสงกรานต์ยังไงก็ไม่รู้เลยพวกเราดูหมีดิหมีดำหมดเลยพวกเราโอ้ไม่เติมน้ำก่อนเดี๋ยวมันเติมยังไงกด E เหรอเจิบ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 
เอาเป็นสีนี้ก็แล้วกันนะ ทุกคนก็บินออกมาเลย
อ๋อนี่ไง
โอเคค่ะทุกคน
กด E ค้างนะครับมาเติมในแม่น้ำตรงนี้นี่ตรงทะเลนะครับโอเคไป
แล้วก็จะเป็นสีฟ้าแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ
แล้วก็ไปทำความสะอาดต่อ
อย่าลืม กด
อ๋อ get แล้วเข้าใจแล้วง่ายๆ easy นะครับนี่
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้อันวาด้วยนะคะ วันนี้เราทำสองสีเลยเนาะ
ฉีดฉีดโอ้โหดูดิฉีดกันใหญ่เลยพวกเราปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงหน้ากระจกก่อนโอเคมีรถตำรวจด้วย
เหนื่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้องไปต่อกับเกม Roblox กันอีกเนาะ โอเคค่ะ เกม Roblox ต่อตอนเย็นนะคะ
ฉีดทำความสะอาดนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
นี่อะไรอ่ะถังขยะ